안녕하세요
อาริกาโต
อ่า
ฮัลโหล
มิงกะลาบา
เอ้ยหลายภาษาจัง
เฮ้ย
วันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่โครงการ 89 Residence นะครับ จากทางทีม Better Living นะครับ เป็น เขาเรียกว่าบ้านทรงอิสระนะครับ ที่เราขายกันในราคา lease hold 30 ปีตกอยู่แค่ประมาณหลังละ 20 ล้านบวกลบนะครับ เริ่มต้นของเราจะอยู่ที่ 18.9 ล้านทำเลตรงนี้ก็คือรัชดา-พระราม 9 ซึ่งเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าบ้านเป็นไซส์แบบบ้านเดี่ยวเงี้ย หรือทาวน์โฮมที่มันมีพื้นที่หาไม่ค่อยได้ส่วนมากจะเป็นคอนโด แต่เนี้ยเราขายเป็นบ้านทรงอิสระนะครับ สูงถึง 4 ชั้นนะครับ ถ้านึกทำเลไม่ออกหลายท่านคงจะรู้จักสยามนิรมิตใช่ไหมครับ ที่ 89 Residence นะครับตั้งอยู่ตรงสยามนิรมิตเดิมเลยครับ โครงการมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องทำงานนะคะของชั้น3จะมีตกแต่งเป็นลักษณะนี้หรือว่าเราจะ เปลี่ยนมุมเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่นได้ตามที่เราต้องการนะคะ ห้องนี้ก็สามารถที่จะจอยไปหาห้องนอน Master Bedroom ได้นะคะ โดยจะมีห้องน้ำตรงกลางเป็นตัวเชื่อมทางเดินนะคะ สามารถใช้ได้กันทั้งสองห้องร่วมกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว ห้องเสื้อผ้านะคะ แต่งตัว ก็จะ มาที่ห้องนอนใหญ่ ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นห้องแต่งตัวเนาะสมมุติว่าเรามาตัวเปล่าๆมาชมบ้านโครงการเนี้ยครับ ก็สามารถหยิบกระเป๋ารองเท้ากลับบ้านได้
เอาอย่างนั้นได้นะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ของชั้น3ค่ะ ตรงฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ทีวีดูทีวีชมทีวีนะคะ หรือจะทำเป็นที่โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ตรงโซนนี้
นี่ ห้องนอนนะครับ อันนี้ระเบียงนะครับ ตัวนี้จะปิดทึบไว้พี่นิ้งพาไปชมชั้น 4หน่อยครับ
ชมชั้น4กันนะคะ ชั้น 4 นี้ก็จะเป็น roof bar นะคะ เป็นที่เหมือนที่พักผ่อนของครอบครัวนะคะ มาจอยกันปาร์ตี้สังสรรค์นั่งดื่มทานกาแฟ กันปาร์ตี้ครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงได้นะคะ
พี่หนิงบอกว่าชอบห้องนี้ที่สุดเลยทั้งหลัง
ค่ะ แล้วก็เปิดประตูมาก็จะเป็น garden นะคะ เป็น
sky garden ประมาณนี้ไหมสวน
คล้ายๆ garden open door นะคะ
บนดาดฟ้า
เป็นระเบียงค่ะ เราจะทำปิ้งย่างหรือนั่งดื่มกาแฟตอนเช้า ดีมากเลยค่ะ และบ้านหลังนี้คือชั้น
เช้าเช้าเย็นเย็นๆเนาะ
3 ชั้น 4 นี่จะไม่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ จะเป็นส่วนตัวค่ะ
ตรงนี้เรามาอยู่กันที่ส่วนกลางของ 89 Residence นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ แต่ว่าสระว่ายน้ำนี้จะเป็นแค่สระฟังก์ชันเฉยๆ อาจจะใช้งานจริงไม่ได้ขนาดนั้น แต่มีเพื่อที่ว่า co-working space ที่อยู่ด้านหลังอ่ะจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หรือสามารถออกมานั่งข้างนอกเพื่อรับวิวริมสระว่ายน้ำได้ และสำหรับทางด้านซ้ายนี้นะครับ ก็จะมีสำหรับผู้ใช้วีลแชร์ผู้พิการต่างๆ สามารถใช้บริการได้เลยครับ ก็จะวิ่งตรงกลับขึ้นมาที่ co-working space ได้เลย ในส่วนนี้ทางโครงการก็จะเปิดให้เป็นสำหรับ co-working space ก็จะมีทั้งหมดนี้เลยนะครับ
ส่วนพื้นที่ชั้น 2 นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของฟิตเนส ทางด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นเครื่องปั่นจักรยานเครื่องวิ่งวงรีนะครับลู่วิ่ง 2 เครื่องใหญ่แล้วก็ 1 เครื่องเล็กทางด้านนี้ครับ ในส่วนของโซน weight training นะครับก็จะมีให้พร้อมเลยรวมถึงดัมเบลนะครับจะอยู่ทางด้านนี้พร้อมทั้งม้านั่ง ส่วนล็อกเกอร์อยู่ทางขวามือทางด้านนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งของชั้นบนนะครับ เราก็จะมีเป็นห้องประชุมให้ลูกบ้านได้ใช้กันนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ได้จัดนะครับ เดี๋ยวลองดูคร่าวๆกันก่อน feeling ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม
เราจะพามาชมบ้านที่ยังเป็นบ้านยังไม่ตกแต่งนะคะ เป็นบ้านเปล่าๆค่ะ อันนี้จะ 31 ตารางวานะคะ ทางนี้คือทางหน้าบ้านนะคะใช้สำหรับจอดรถเราก็เข้าทางด้านนี้ค่ะ
เป็นบ้านที่กำลัง
ส่วนด้านหลังนี่ก็คือบ้านที่กำลังสร้างนะคะแต่ก็เสร็จไปแล้ว50 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซึ่งจะเสร็จทั้งหมด 100% คาดการณ์ประมาณช่วงสิ้นปีก็คือธันวานี้
ส่วนตัวหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นดิจิตอลล็อกนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
พื้นที่นี้ก็จะเป็นโซนในบ้านนะคะ ก็จะมีห้องอเนกประสงค์ค่ะ
ครับ
ห้องรับแขกหรือว่าเราจะตกแต่งทำอะไรได้ค่ะ
ใช่จะใช้เป็นห้องเลี้ยงแมวเหมือนบ้านตัวอย่างหรือว่าจะใช้เป็นห้องครัวเป็นโซนกันกลิ่นอย่างนี้ก็ได้ครับ
แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะชั้นล่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมีลิฟต์ด้วยค่ะบ้านหลังนี้จะพิเศษนะคะมีลิฟต์ให้ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือชั้นสองของบ้านนะคะก็จะเป็นคล้ายบ้านตัวอย่างนะคะ จะมีห้องทำงานหรือเป็นจะแต่งเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะแล้วก็จะมีพิเศษมีระเบียงให้ด้วยค่ะห้องนี้
เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นบ้านหลังมุมเนาะพี่หนิงเนาะเขาก็จะมีระเบียงเพิ่มเติมให้ อ๋อเป็นแบบนี้
นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ปลอดโปร่งค่ะเป็นส่วนตัวบรรยากาศดีค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าใครทำงานสถานทูตนะครับก็กระโดดข้ามไปได้เลย
ไปได้เลยค่ะ
<laughs>